สวัสดีครับ ผมมิกจาก Scgoodhome นะครับ วันนี้มีบ้านเดี่ยวปล่อยขายมาแนะนำให้กับทุกคนนะครับ เป็น ศูนย์ หนึ่ง บี เอช ศูนย์ หนึ่ง ห้า นะครับ ตรงนี้จะเป็นบริเวณทางเข้าของทางตัวบ้านนะครับ นะครับ ส่วนหน้าของทางตัวบ้านก็จะเป็น จะมีเป็นสวนหย่อมเล็กๆอยู่ทางขวามือนะครับ แล้วก็ทางซ้ายมือก็จะเป็นเรือนหลังเล็กนะครับ ตรงนี้ปกติจะเป็นห้องโถงนะครับ หรือไม่ก็อาจจะใช้เป็นห้องนอนก็ได้นะครับ แต่ว่าปัจจุบันเจ้าของบ้านใช้เป็นห้องครัวนะครับ แล้วก็มีห้องน้ำให้หนึ่งห้องนะครับสำหรับเรือนหลังเล็กนะครับผม อาจจะยังยังมีข้าวของอยู่นะครับ เพราะว่าเจ้าของยังไม่ได้เคลียร์ของออกนะครับ วันที่ผมเข้าไปถ่ายนะครับ นี่จะเป็นตัวบ้านนะครับผม บ้านหลังนี้ อาจจะไม่ได้แบบเป็นบ้านใหม่นะครับ เพราะว่า เหมือนเน้นขายทำเลขายที่ดินมากกว่านะครับ เพราะบ้านหลังนี้ที่ดิน หนึ่งร้อยสิบเก้า ตารางวานะครับ โลเคชั่นอยู่ที่สันติธรรมนะครับ เข้ามาห้องแรกที่เราจะเจอจะเป็นห้องโถงนะครับ ก็ติดแอร์ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ห้องโถงก็จะยาวถึงทางนั้นเลย ยาวไปถึงทางเดินทางขวามือนู่นเลยนะครับ มาที่ห้องถัดไปตรงนี้จะเป็นห้องครัวนะครับผม ยังมีข้าวของอยู่นะครับ ต้องขออภัยนะครับผม คือเจ้าของกำลังจะย้ายไปอยู่ที่กรุงเทพนะครับ เลยจำเป็นต้องเคลียร์ของออกไป ก็เลยจะแบบทยอยออกไปแล้วก็จะขายบ้านหลังนี้นะครับ เดี๋ยวตอนที่เจ้าของเคลียร์ของเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปถ่ายกันอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่นะครับ จะเป็นทางเดินไป ตรงนี้ก็จะเป็น ในส่วนของห้องซักรีดนะครับ ก็จะไว้เครื่องซักผ้า แล้วก็ตรงนี้เราอาจจะไว้สำหรับ รีดผ้าได้นะครับ ก็จะมีประตูเปิดออกไปด้านหลังได้นะครับ ถัดมาตรงนี้จะเป็นห้องน้ำห้องที่หนึ่งนะครับ ของทางตัวบ้าน เปิดไฟสักครู่นะครับ นี่นะครับ ก็ติดเครื่องทำอุ่นให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ความจริงจะเป็นห้องนอนอีกหนึ่งห้องนะครับ แต่ว่าตอนนี้ใช้เป็นห้องเก็บของนะครับ เพราะว่าของค่อนข้างเยอะนะครับ ก็บ้านหลังนี้อยู่มานานเนาะ ก็ของก็จะเยอะหน่อยนะครับ ห้องถัดมาตรงนี้จะเป็นห้องนอนนะครับ จะเป็นห้องนอนห้องที่หนึ่งที่อยู่ชั้นล่างนะครับผม นี่นะครับ ก็จะมีประตูเปิดออกไปด้านหน้าที่เราเดินเข้าบ้านได้นะครับ อีกทางหนึ่งนะครับผม ก็จะเปิดออกไป ขออภัยจริงๆนะครับ ที่แบบบ้านอาจจะอยู่ดูแบบข้าวของเยอะไปหน่อยนะครับ เพราะว่าคือผมขออนุญาตเจ้าของเข้าไปถ่ายเองนะครับ แล้วเจ้าของก็ยังไม่ทันได้เก็บของอะไรเลยนะครับ เพราะแกต้องไปกรุงเทพนะครับ ผมก็เลยเข้าไปถ่ายไว้ก่อนนะครับ เพราะไม่รู้ว่ากว่าแกจะได้กลับมาจะได้ถ่ายทำโฆษณาให้แกทีเมื่อไหร่นะครับ เดี๋ยวเราขึ้นมาชั้นสองกันต่อนะครับ ตรงนี้จะเป็นบริเวณทางขึ้นมาชั้นสองเริ่มที่ห้องนอนห้องที่หนึ่งนะครับ นี่ก็จะติดแอร์ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วห้องนอนห้องนี้ก็จะมีระเบียงด้วยนะครับผม เป็นระเบียงส่วนตัวเนาะ นี่นะครับ แต่ผมไม่ได้เปิดออกไปนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ ก็เลยไม่ได้เปิดออกไป แต่คือจะเป็นระเบียงที่มองเห็นถนนข้างนอกได้นะครับ เป็นระเบียงค่อนข้างกว้างเลยนะครับ เราสามารถใช้สำหรับตากผ้าหรือเป็นระเบียงสำหรับทำกิจกรรมหรืออะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่คนอยู่อาศัยจะใช้งานได้เลยนะครับ ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนห้องที่สอง เอ้ย ขออภัย ตรงนี้จะเป็นห้องนอนห้องที่สามนะครับ เพราะว่าห้องนอนห้องแรกอยู่ชั้นล่าง เมื่อกี้ห้องนอนห้องที่สองนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีระเบียงออกมาด้านข้างอีกนะครับ นี่ แล้วก็จะมีระเบียงตรงนี้อีก อีกหนึ่งจุดนะครับ เป็นระเบียงกว้างเลยนะครับผม ผมว่าตรงนี้เราสามารถกั้นห้องเพิ่มได้อีกสองห้องนะครับ เนี่ยถ้าเราจะทำห้องเพิ่มนะครับ ก็จะมีพื้นที่สำหรับกั้นห้องเพิ่มได้อีกนะครับ ตรงนี้ก็จะเชื่อมไปกับห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะครับ ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำห้องที่สองนะครับ ไฟในห้องน้ำไม่ได้กระพริบนะครับ เป็นที่แบบตัวกล้องของผมเอง เรียบร้อยแล้ว มาที่ห้องถัดไปนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนห้องที่สี่นะครับ นี่นะครับ เตียงนี้เหมือนเจ้าของจะยกให้นะครับ เตียงใหม่ ไม่ได้ใช้เลย นี่ครับ ก็จะมีระเบียงส่วนตัวที่จะมองเห็นถนนข้างหน้า ทางเข้าของทางตัวบ้านได้ด้วยนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับชั้นบน วนดูให้ถ่ายวนดู อีกสักรอบหนึ่งนะครับ นี่นะครับผม โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับชั้นสอง บ้านหลังนี้เป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นนะครับ ขนาดสี่ห้องนอน สองห้องน้ำ หนึ่งห้องโถง หนึ่งห้องครัว หนึ่งห้องเก็บของนะครับ หนึ่งที่จอดรถ พื้นที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า ตารางวานะครับ ขายอยู่ที่ สิบหก ล้านบาทนะครับ เพราะว่าด้วยทำเลนะครับ ทำเลอยู่ในตัวเมืองเชียงใหม่ ใกล้กับราชภัฏนะครับ เดินทางง่าย ใกล้กับ ทางคูเมือง ใกล้กับ เซ็นทรัลกาดสวนแก้ว ใกล้กับห้างเมย่านะครับ ก็คือหลังนี้ ใครที่ต้องการบ้านใหม่ อาจจะไม่ได้ตรงกับความต้องการนะครับ หลังนี้อาจจะต้องไปปรับปรุงรีโนเวท เพราะว่า เหมือนเราซื้อที่ดินแถมบ้านมากกว่านะครับ เพราะจะมีพื้นที่เหลือเยอะมากสำหรับต่อเติมนะครับ สำหรับทำอย่างอื่นเพิ่มเติม อาจจะทำเป็นคาเฟ่ อาจจะทำเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ ทำเป็น โฮสเทลสำหรับพักก็ได้นะครับ แล้วแต่เลย เนี่ยก็จะมีพื้นที่ด้านหน้าอีกค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ส่วนตรงนี้ถ้า ซื้อไปเราอาจจะรื้อออกแล้วก็ สร้างอะไรเพิ่มขึ้นมาตรงนี้ก็ได้นะครับ ทำให้ที่พักเพิ่มขึ้นมานะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมพาเดินดูด้านข้างอีกนะครับ เนี่ยด้านข้างตรงนี้เราก็ต่อเติมออกมาอีกก็ได้นะครับ อาจจะทำอีกห้องสองห้องตรงนี้ก็ได้เลยนะครับ แล้วก็ตรงระเบียงดาดฟ้า ที่ห้องนอนที่สามครับ ที่เป็นระเบียงกว้างๆตรงนั้นเราก็ทำห้องเพิ่มได้อีกนะครับ ตรงนี้เราก็ต่อเติมออกมาทำห้องได้นะครับ ตรงนี้ด้านข้างที่เราเดินมาก็จะโผล่กับด้านหลังที่เราเข้าไปดูห้องครัวเมื่อกี้นะครับ ก็จะเชื่อมกันนะครับ สำหรับหลังนี้ ศูนย์หนึ่ง บี เอช ศูนย์หนึ่งห้า เป็นทะเป็นขออภัยเป็นบ้านเดี่ยวสองชั้น ขนาด สี่ ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องโถง หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ที่จอดรถนะครับ พื้นที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า ตารางวานะครับ ขายอยู่ที่ สิบหก ล้านบาท สำหรับค่าโอนผู้ซื้อต้องโอนเองนะครับ สามารถเดินทางได้สะดวก โลเคชั่นอยู่ที่สันติธรรมนะครับ แล้วก็แถมฟรีเฟอร์นิเจอร์บางอย่างให้ กรณีลูกค้ากู้ซื้อทางผมยินดีบริการเรื่องสินเชื่อให้ฟรีครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ให้คำแนะนำกันได้ทางเราและทีมงานจะนำไปปรับปรุงแก้ไขให้มันดียิ่งขึ้นไปนะครับ พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ